สวัสดีครับ ผมนุอนุสรณ์107 เคล็ดลับออนไลน์วันนี้ Facebook Pixel นะครับ คืออะไรใช้ประโยชน์ยังไง ติดตั้งอย่างไรนะครับ ค่อยว่ากัน ผมจะไล่เรียงช้าๆ ชัดๆ อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ดังนั้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อดูในโอกาสต่อไปนะครับ ยังไม่ว่างดูก็คัดลอกลิงก์หรือว่าแชร์เก็บไว้ใน Facebook Timeline ของคุณนะครับ แชร์เพื่อนๆดู ติดภารกิจอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เข้ามาชมคลิปนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ ต้องการมีที่ปรึกษานะครับ ผมเป็นติวเตอร์ สอนออนไลน์นะครับ จริงๆแล้วผมแจกฟรีนะครับในช่องเนี่ย ครับ เรื่องเฟซไลน์ YouTube วันนี้ก็ Facebook Pixel นะครับ แจกฟรีดูฟรี แต่ถ้าใครต้องการอยากจะถาม อยากจะ มีที่ปรึกษานะครับ ผมเป็นติวเตอร์ผมมองท่านเป็นลูกค้าที่เข้ามาซื้อ ไม่ได้มองว่าเป็นนักเรียนจะต้องบังคับไม่มีนะครับ ฟังกันเพลินๆเรียนกันแบบพี่น้อง คุยปรึกษากันแบบญาติมิตร โอเคผ่าน วันนี้ Facebook Pixel ผมไล่เรียงจากเพื่ออะไรก่อนดีกว่านะครับ ถ้าคุณต้องการนะ ที่จะสร้างกลุ่มเป้าหมายให้มันตรงมากๆเนี่ย คุณก็แค่สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาหนึ่งอย่าง อย่างเช่นคุณขายอะไหล่รถยนต์ ครับ สมมตินี่คือเว็บอะไหล่รถยนต์นะ ก็มีแบบว่ารีวิว มีการ แจ้งการโอนการจ่ายการซื้อแบบชัดเจน มีรีวิวชัดเจนนะครับ โอเค ผมจะแนะนำในคลิปนี้ Blogger เพราะว่ามันฟรี แต่ข้อเสียคือคุณต้องแปลงโค้ด เดี๋ยวผมมีเว็บในการแปลงอยู่ในใต้คลิป YouTube ของผมเนี่ย คลิกเข้าไปไปดูถ้าใครอ่านเจอข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ อย่าลืมกดลิงก์เข้าไปนะครับ หรือว่าเซฟ คลิปนี้แชร์เก็บไว้ดูในโอกาสต่อไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าคุณจะต้องใช้ลิงก์ นะครับ กดลิงก์เข้าไปแล้วเนี่ย มันมีแบบนี้นะครับ แค่คุณนำโค้ดมาวางนะครับ โอเค เดี๋ยวลบว่างๆแบบนี้ วางโค้ด Facebook Pixel นำมาแปลง แล้วมันก็จะสามารถใช้งานกับ Blogger ได้จบข่าว นะครับ แต่ถ้าเป็นเว็บที่คุณเช่าเดือนละ300นะครับ หรือว่าพวก sale page ที่คุณซื้อมาเนี่ยนะครับ มันมีแบบอัตโนมัติ มีช่องให้คุณใส่ ก็นำโค้ด Facebook Pixel ไปใส่เพื่อ โอเค ทีนี้ เพื่อเหตุการณ์นี้นะครับ อธิบายนิดนึงว่า ใครก็ตามที่เข้ามาดูเว็บของคุณเนี่ยนะครับ แค่ดูนะครับ แล้วเขาไปเปิด Facebook เขาจะเจอโฆษณาของคุณ ถ้าคุณยิงโฆษณาใน Facebook แล้วเขาคนนั้นถ้าเป็น user เป็น มีบัญชีของ Facebook อะนะ เขาก็จะเจอโฆษณาของคุณ ไม่งงนะ <laughs> ตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผมแล้วกันนะครับ ไปดูเว็บ 18 บวกนะครับ ผมก็มีaccount ผมเป็น user ของ Facebook นะครับ ผมเปิดไปหน้าฟีดข่าว ผมก็จะไปเจอโฆษณาแบบ 18 บวกนะครับ ถุงยางบ้างละ บาคาร่าการพนันออนไลน์บ้างละนะครับ โชว์เต็มหน้าเฟซผมเลย แบบนี้เขาเรียกว่าผมไปติด ผมไปเชื่อมโยงกับ Facebook Pixel ของเขานั่นเอง เมื่อคุณรู้ว่า ใครก็ตามที่เข้ามาในเว็บของเราแล้วเหมือนเขาจะเชื่อมโยงกับเราทันทีโดยที่ไม่รู้จักกับเรา แล้วคุณไม่ต้องกังวลนะครับว่าคุณจะต้องไปให้คนเป็นหมื่นเป็นแสนเข้าเว็บเรากว่าจะยิงโฆษณาได้เนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ ผมขอให้คุณตั้งเป้าหมายไว้สัก 300 คน มันจะโชว์ขึ้นแบบนี้ถ้าคุณเชื่อมโยง Facebook Pixel ติดแล้ว ก็คือไปฝังโค้ดไว้หลังบ้าน เชื่อมโยงติดแล้วมันจะโชว์หน้าแบบนี้ มันจะบอกว่า วันนี้กี่คนเข้ามาดูนะครับ แล้วรวมทั้งหมดเนี่ยกี่คน ขอให้รวมได้สัก 300 ที่ไม่ซ้ำกันเนี่ย 300 user ของ Facebook นะครับเฮ้ยไม่ มันยังไม่ชัวร์ไง มันยังไม่ชัวร์ว่าเขาจะมีบัญชี Facebook หรือไม่ไอคนที่เข้ามาดูเนี่ยถูกไหมแต่ว่ามันจะโชว์ขึ้นว่าเออดูกี่ครั้งดูที่ไหนดูอะไรยังไง แต่อย่าลืมว่าคนไทยส่วนมากก็จะมีบัญชี Facebook กันทั้งนั้นอะประมาณ 80%ที่เข้าเว็บเหล่านี้คือมีบัญชี Facebook ถูกไหมครับ ไม่ต้องกังวล ขอแค่ตัวเลขสัก 300 โอเค ผ่านบรรลุเป้าหมายของเราแค่ 300 แล้วมันจะได้ผลยังไงพี่ คือตรงนี้ฮะลากเมาส์มาชี้คำว่าคลิกคำว่าสร้าง หรือคุณจะไปสร้างที่ไหนก็ได้ สร้างในหน้าแคมเปญโฆษณาของคุณก็ได้นะครับ คลิกสร้างกลุ่มเป้าหมายเนี่ย คุณจะไปเจอคำว่าสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายคลึงกันหรือว่า look alike audience มันจะขยายสมมติว่าคุณมี 300 มันเด้งขึ้นมาไง มันจะเด้งคำว่า ไอ้กลุ่มเป้าหมายเนี่ย ในหัวข้อ Facebook Pixel นะครับ Pixel ของคุณที่ชื่อว่า อะไรรถแต่งซิ่งสมมุตินะ มันเด้งขึ้นมาคุณรู้ว่าคุณจำได้เนี่ยนะครับ คุณก็ติ๊กเลือกแล้วเอาไปขยายใน Look Alike จาก 300 คน คุณขยายเป็น 300,000 หรือว่า 1 ล้านก็แล้วแต่ความเจือจาง มันจะมีระดับ 1% 5% 10%ว่ากันไป คุณเจือจางสักให้มันได้สัก 500,000 ถึง 1 ล้าน มันก็เป็นกลุ่มเป้าหมาย มันคล้ายๆมันจะโคลนนะครับ มีกลุ่มเป้าหมาย 300 คนแล้วมันโคลนออกไปเป็น 300,000 คนที่ชอบแต่งรถก็มีข้อมูลประชากรพฤติกรรม ความสนใจนะครับ ที่มันคล้ายๆกันนะครับ ตัวอย่างมาให้มันสัก 300 500 นะครับ ดังนั้นไอตัวอย่างที่จะ นำไปให้ Facebook ขยายเนี่ย เราก็สร้างมาจาก Facebook Pixel นี่แหละครับ แต่ว่ามันต้องไปติดตั้งในเว็บ ไอ้เจ้าเว็บเนี่ย คุณจะสร้างใน ผู้ให้บริการอย่างเช่น WordPress หรือว่า Blogger ของ Google ซึ่งใช้ฟรี แต่ไอตัว WordPress มันมี ส่วนขยาย นะครับ มีช่องให้วางโค้ดแล้วจบข่าวเลยไง แต่ไอ้ Blogger มันซับซ้อนซ่อนเงื่อน ดังนั้นคุณต้องกดใต้คลิปเพื่อไปเข้าเว็บแปลงตรงนี้นะ ในเว็บที่เกี่ยวข้องผมจะเขียนคำว่าเว็บที่เกี่ยวข้องใต้คลิปนะ เข้าใจแล้วนะว่า เพื่ออะไร นะครับ มันคืออะไรและเพื่ออะไรต่อไปทำยังไง โอเค ทีนี้ทำยังไง คือ1บัญชีเนี่ยคุณผู้ชมมันจะสามารถใส่พิกเซลได้1นะครับ ได้1พิกเซลเท่านั้น นี่ฮะ แล้วแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยเหตุการณ์การเชื่อมโยงไปในสถานที่ต่างๆเนี่ยมันทำได้หลายเหตุการณ์ก็จริงแต่ว่า1พิกเซลเท่านั้นอ่ะช่างมันเถอะแต่สรุปว่าบัญชีนี้ผมสร้างแล้วเดี๋ยวผมจะสลับไปอีกบัญชีนึงเพื่อเริ่มต้นพร้อมๆกันให้เห็นภาพเลยนะเอาชัวร์ๆเอาของฟรีเนี่ยแหละนะครับ ลุยกันเลย สร้าง blogger.com นะครับ เข้ามาแล้ว ให้คุณ ทำตามขั้นตอนของเขานู่นนั่นนี่ถ้าทำไม่เป็นให้กดตัว i มุมขวาไปเรียน Blogger นะครับสมัครสร้างเรียบร้อยแล้วให้คุณคลิกคำว่าโพสต์นะครับสร้างโพสต์เหมือนคล้ายๆโพสต์ใน Facebook Timeline นะครับแต่ว่ามันสามารถสร้างหน้าเพจได้ ตรงนี้นะครับหน้าเพจหรือว่าหน้าเว็บตรงนี้หรือว่าเพจมันคล้ายๆ Facebook Fanpage แต่มันจะไม่ทำงานนะดิดังนั้นคุณต้องคลิกสร้างโพสต์นะครับแบบนี้เมื่อคุณสร้างเสร็จแล้วสร้างโพสต์หมายถึงอะไรเดี๋ยวผมจะไม่คลิกเข้าไปนะเพราะว่ามันหน้าตาคล้ายๆ Microsoft Word ที่มันต้องใส่ ให้คุณพิมพ์เนี่ยฮะพิมพ์ตัวหนังสือแทรกรูปภาพแทรกอะไรคุณก็ไปใส่ให้มันครบให้มันสมมุติว่าคุณขายอะไรรถซิ่งเนี่ยก็ใส่ให้มันรูปภาพข้อความรีวิวต่างๆให้มันเรียบร้อยแล้วคุณก็คลิกเผยแพร่หรือว่าโพสต์ เมื่อคุณคลิกเผยแพร่แล้วมันเด้งขึ้นมาหน้าแรกในหัวข้อโพสต์ให้คุณลากเมาส์มาชี้รูปลูกตาคลิกปั๊บนะครับมันก็จะ โชว์ URL ขึ้นมาให้คุณดับเบิลคลิกคลิกไปเรื่อยๆคลิกคลิกคลิกให้มันเด้ง HTTPS ขึ้นมาเต็ม แบบนี้นะครับแล้วคุณลบมาเหลือแค่ .com ก็พอนะครับลบมาถึง .com พอแล้วนะครับอ่ะ โอเคแบบนี้ เห็นไหมเมื่อแล้วก็ดับเบิลคลิกอีกรอบนึง สรุปว่าให้มัน HTTPS มาถึงยาวเฟื้อยแล้วให้มี .com ก็พอนะครับคัดลอกแบบนี้นะครับ ผมคือ make money 2562อ่ะ .blogspot.com ประมาณนี้นะ คัดลอกให้เรียบร้อยเลยนะคัดลอกแล้วก็เตรียมเปิดหลังบ้านตรงนี้นะครับหมายถึงว่าหลังบ้านในหน้าแดชบอร์ดหลักๆนะครับสิ่งที่เราจะไปวางเนี่ย ก่อนที่จะไปที่ใน Facebook เนี่ยให้คุณเตรียมตรงนี้นะครับทำความเข้าใจให้มันเคลียร์จบตรงนี้ก่อนที่จะวางโค้ดให้คุณวางที่ทีม ตรงนี้นะด้านล่างของการออกแบบคุณจะเห็นคำว่าทีมให้คุณคลิกเข้าไปที่ทีม แล้วคุณลากลูกศรมาที่การปรับแต่งคลิกเมนูลูกศรเล็กๆเมนูเพิ่มเติมขึ้นมาให้คุณคลิกคำว่าแก้ไข HTML นี่คือการเตรียมการหลังบ้านพร้อมที่จะวางเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าวางยังไงทีนี้โอเคเรียบร้อยแล้วให้คุณไปที่ Facebook Pixel นะครับตัวจัดการโฆษณาให้เข้าเว็บของ Facebook ที่เป็นเว็บ Official ของเขาเนี่ยที่มันจะเขียนว่า ts -ts เนี่ย facebook.com ตัวจัดการโฆษณาคลิกตรงนี้นะ ไม่ควรไปเข้าเว็บพวกโฆษณา เรื่อยเปื่อยนะครับโอเค สู่หน้านี้แล้วให้คุณคลิกไปที่ตัวจัดการอีกครั้งหนึ่งมันซับซ้อนแบบนี้แหละคุณผู้ชมใจเย็นๆ จากนั้นคุณผู้ชมสังเกตคำว่าตัวจัดการเหตุการณ์จะอยู่บรรทัดใดก็แล้วแต่ให้หาคำนี้นะครับตัวจัดการเหตุการณ์ คลิก รอสักครู่ครับ จากนั้นครับ คุณผู้ชมก็คลิกแสดงภายหลังนะครับมีข้อความอะไรต่างๆออกมาก็นะ โอเคคลิกแสดงภายหลังเคลียร์หน้าจอให้เรียบร้อยนะครับ คุณจะเห็นตรงนี้นะครับแหล่งเชื่อมแหล่งข้อมูลคุณจะคลิกตัวน้ำเงินหรือว่าเครื่องหมายบวกซ้ายมือก็ได้เช่นกันนะครับ คลิกอะไรก็ได้แล้วแต่ นี่ฮะแล้วคุณเลือกคำว่าเว็บนะครับ1บัญชีเนี่ยมันจะเชื่อมโยง Facebook Pixel เชื่อมกับเว็บเนี่ยได้1ครั้งเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมต้อง นะต้องระวังนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับในการเชื่อมเว็บไซต์ ที่คุณต้องการนะครับ ในการแก้ไขคือคุณต้องไปแก้ในไอ้เว็บของคุณ คุณจะไม่สามารถแก้ข้อมูลใน Pixel ใน Facebook โอเคนะครับดังนั้นนะครับ คุณต้องคลิกเลือกเว็บจากนั้นคลิกเริ่มเลย นะครับแล้วเลือก Pixel ของ Facebook คลิก ขวามือตรงนี้แล้วคลิกเชื่อม ทีนี้ก็ตั้งชื่อว่าอะไร แต่งรถแล้วกันชื่อย่อเอาที่คุณจำได้นะครับ ตรงนี้คือวาง URL link นะครับ ที่คุณ เปิดรอไว้เนี่ยนะครับ โอเค ก็ โอเค double click คัดลอกมาอีกครั้งหนึ่งถ้าเผื่อลืมนะครับ กลับไป แล้ววาง จากนั้นคุณผู้ชมครับเช็คดูความถูกต้องเรียบร้อยแล้วดำเนินการต่อนะครับ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ต้องนี่มาแล้วนะฮะคือคุณเปิดบัญชีแล้วมันเหลือแค่การเชื่อมโยงนะครับตอนนี้ ให้คุณคลิกคำว่าติดตั้งโค้ดด้วยตัวเองเด้ง pop-up ขึ้นมาแบบนี้คลิกตรงนี้ นะมี3ขั้นตอนก็ทำไปทีละขั้นตอนคุณอาจจะ แบบนี้ฮะหน้าจอเนี่ย ลดลงมาสัก 80% นะคุณจะเจอคำว่า copy แบบนี้ และขั้นตอนที่2เนี่ยยังไม่ต้องสนใจนะครับไม่ต้องอ่านได้นะขั้นตอนที่2มันอาจจะงงๆเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หมายถึงเมื่อคุณคัดลอกโค้ดแล้วคุณก็ ในกรณี Blogger เนี่ยคุณต้องไปแปลงไงนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ว่าไปแปลงยังไงคัดลอกก่อนนะเมื่อเนี่ยตรงเนี้ยคัดลอกเสร็จแล้ว นะครับ ยังไม่ต้องไปทำขั้นตอนที่2อะไรมากมายนะครับมันแค่อธิบายยังไม่ต้องกดดำเนินการต่อนะ ให้คุณแปลงโค้ดก่อนนะครับไปเว็บที่ผมแนะนำเว็บแปลงเนี่ยนะครับ ผมจะฝากไว้สอนใต้คลิป เข้ามาในเว็บแปลง ทำตามขั้นตอน1 2 3ที่ผมแนะนำไว้นะครับวางนะครับวาง ปั๊บแล้วคลิก convert ครั้งเดียวพอนะครับคลิก1ครั้งโอเคจากนั้นคุณคลุมสีน้ำเงินทั้งหมด ตัดได้เลยนะเนี่ยคลิกตัดหรือว่าคัดลอกแล้วแต่นะครับ จากนั้นก็ ไปที่ หลังบ้าน จำได้ใช่ไหมครับว่าเราเข้ามาได้ยังไงทบทวนกันอีกรอบถ้าเผื่อลืม มาจากตัวนี้นะครับ ในส่วน Blogger เนี่ยมันจะอยู่ในหัวข้อทีมในเว็บอื่นๆมันมีในส่วน หัวข้อที่วางโค้ด HTML วางโค้ด Facebook Pixel นะครับ แล้วแต่ผู้ให้บริการในส่วน Blogger คือคลิกคำว่าทีม มาที่ปรับแต่งแล้วลากคลิกเมนูเพิ่มเติม คลิกคำว่าแก้ไข HTML เนี่ยทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ คลิกพื้นที่ว่างตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วคลิก Ctrl F เพื่อให้เด้งช่อง Search ขึ้นมา พิมพ์คำว่า head นะครับ คุณผู้ชมพิมพ์ head H E E D แบบนี้นะครับ พิมพ์ตามนี้ได้เลย head แล้ว enter ครับ มันจะค้นหานี่ไงครับ ในส่วนผมจะอยู่ด้านบนนิดนึง แต่ว่าผมพิมพ์โชว์ไงว่าจะค้นหาได้ไงประมาณนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ กดเว้นบรรทัดเขาให้วางด้านบนนะครับ หัวข้อที่2ที่อ่านไม่เจอเนี่ยหมายถึงเขาบอกว่าภาษาอังกฤษนะเขาบอกว่าให้วางด้านบนเนี่ย วางด้านบนเว็บไซต์เนี่ย นะครับ วางด้านบน ดังนั้นเราต้องเว้นบรรทัด นี่ฮะเว้นสัก 2-3 บรรทัดแล้วแต่นะครับ ขอแค่วางให้มันอยู่ด้านบนของคำว่า head ตรงนี้ก็พอนะครับ ทีนี้ โอเค เว้นอีกบรรทัดหนึ่งเพื่อความสวยงามไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่เว้นบรรทัดวางนะครับ นี่ไงครับ นี่ที่เราแปลงโค้ด Facebook Pixel แล้วนำมาวาง ต้องแปลงก่อนนะ มันถึงจะยอมรับ แปลงเสร็จแล้วนะครับ โอเค คลิกบันทึกห้ามลืมเด็ดขาดคือบันทึกนะครับ บันทึก รอนิดนึงสำเร็จครับ อัปเดตสำเร็จ คุณก็คลิกย้อนกลับ โอเคสำเร็จแล้วนะ วางโค้ดไว้ในไอ้นี่ ใน Blogger เรียบร้อยนะครับ กลับไปที่ Facebook Pixel ของเรานะ โอเค วางเรียบร้อยแล้วคุณคลิกดำเนินการต่อ เมื่อวางแล้วก็คลิกดำเนินการต่อ นะครับ แนะนำให้คุณติ๊ก Turn on นะครับ Automatic อะไรก็ช่างมันเถอะ สรุปว่าคลิก Automatic แล้วคลิกดำเนินการต่อ ในขั้นเริ่มต้นคุณยังไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรวุ่นวายนะครับ ในส่วนเพิ่มโค้ดเหตุการณ์อะไรต่างๆ ยังไม่ต้องนะครับ คลิกออกไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องตกใจกับอะไรทั้งสิ้นนะครับ คลิก ยกเลิกออกไปนะครับ แค่คุณนำโค้ดไปวางบน head นะ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ลองเข้าไปดูผ่านมือถือหรือดูผ่านอะไรสักอย่างหนึ่ง refresh ใช้มือถือนะครับ เปิดลิงก์นี้ นะครับ เริ่มส่งให้เพื่อนได้ดู แต่ว่าห้ามส่งมั่วนะครับ ขอให้มันตรงกลุ่มเป้าหมาย เพราะว่าอย่าลืมว่าคุณจะต้องนำไป ขยายนะครับ ขยายกลุ่มเป้าหมายประมาณนี้มันไม่มีอะไรมาก นะ แต่ขอแค่คุณ เริ่มต้นสร้างต้นแบบขึ้นมา 300-500 ยอดวิวเนี่ยเข้าไปในเว็บก็พอแล้วนะครับ หน้าที่ของเราสร้างต้นแบบ ขอให้มันตรงนะครับ ก็คลิกทดสอบเหตุการณ์นะครับ เนี่ยหัวข้อการวินิจฉัยประวัติการตั้งค่าเนี่ยคุณลองคลิกเข้าไปเรื่อยๆนะครับตอนแรกมันจะยังไม่เด้งขึ้นมามันอาจจะ คุณยังไม่มันยังไม่มีเหตุการณ์อะไรในภาพรวมเนี่ยนะครับ ดำเนินการตั้งค่าพิกเซลต่อเนี่ยนะครับมันยังนิ่งมันอาจจะใช้เวลานิดนึงคุณผู้ชมมันยังไม่ real time อาจจะยังไม่สำเร็จยังไม่สามารถคือให้เวลา Facebook มันเชื่อมต่อนิดนึงนะครับคุณก็ลอง ใช้มือถือเครื่องอื่นๆเปิดดูนะครับโอเค คุณผู้ชมคลิกมาที่เหตุการณ์ทดสอบนะครับเมื่อกี้ผมวางลิงก์ เนี่ยฮะลิงก์ที่ เราติดตั้งโค้ด Facebook Pixel ไว้ในหลังบ้านนะครับ ผมคัดลอกอีกรอบนึงนะครับก็นำมาวางมันมีช่องให้วางนะครับ เหตุการณ์ทดสอบเนี่ยวางแล้วก็กดยืนยันให้มันเชื่อมต่อเหตุการณ์ทดสอบปั๊บนะครับรอไม่นานนะครับแล้วคลิกมาดูที่ภาพรวมเรื่อยๆนะครับถ้ามันขึ้นหน้าตานะครับประมาณแบบว่ามีรายละเอียดช่องนู่นนั่นนี่ก็แสดงว่าเนี่ยฮะมันขึ้นว่ากำลังใช้งานมี พิกเซลมีช่องขึ้นมาแบบนี้แล้วมีช่องคำว่าเพิ่มเหตุการณ์ขึ้นมาแบบนี้ มันเริ่มจะเชื่อมติดแล้วอาจใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีแต่จริงๆแล้วมัน real time มันแล้วแต่นะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจคุณผู้ชมอาจจะปุ๊บปั๊บ real time แต่บางคนอาจจะ มี delay หน่วงสัก5นาที10นาทีก็แล้วแต่นะครับ Facebook แต่ถ้าสูตรที่ผมแนะนำเริ่มตั้งแต่การแปลงโค้ดเอาไปวางใน หัวข้อทีมแก้ไข HTML นะครับวางด้านบนของ head แต่ต้องอย่าลืมแปลงโค้ดก่อนนะก่อนไปวาง นะครับผมเชื่อว่า ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับคุณก็จะเชื่อมต่อติดแน่นอนนะครับ เมื่อติดแล้ว ก็ สามารถใช้ไอเนี่ยลิงก์ที่คุณติด Facebook Pixel เช็คดูจากเมื่อกี้นะครับเมื่อติดเรียบร้อยเช็คดู นะครับจากนั้นคุณผู้ชมก็นำไปโพสต์ลงในกลุ่มเกี่ยวกับพวกแบบว่า สมมุติ ตัวนี้คือของแต่งรถนะผมยกตัวอย่างเป็นแต่งรถสวยรถซิ่งเด็กแว้นต่างๆนะครับโพสต์ลงในนั้นแล้วพยายามให้คิดว่าให้มันตรงกลุ่มเป้าหมายให้มากที่สุดนะครับ ย้ำช่วงท้ายนะครับเพื่อ นะครับสร้าง Look Alike Audience ไงขอแค่ตั้งกลุ่มเป้าหมายไว้ให้มีคนเข้ามาเยี่ยมพิกเซลของคุณเนี่ย300 500ไม่ต้องกังวลนะครับเมื่อคุณคลิกเข้าไปกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายคลึงกันเนี่ยเมื่อคุณมีพิกเซลแล้วแบบนี้มันจะเด้งขึ้นมานะครับคุณจะขยายอะไรมันจะถามขยายจากเพจขยายจากเหตุการณ์ต่างๆรวมไปถึงชื่อหัวข้อ Facebook Pixel นะครับ Pixel ที่มีชื่อว่าแต่งรถสวยเนี่ยนะครับแบบนี้ Pixel ที่มีชื่อว่าแต่งรถสวยเมื่อคุณคลิกสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายคลึงกันมันเด้งขึ้นมาคุณก็คลิกเลือกแต่งรถสวยแล้วก็ขยายจะ1ล้านจะ500,000หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ขอให้แบบว่า 1-5% พอนะครับมันมี 1-10% ความคลาดเคลื่อนเนี่ย 1% จะดีมากนะครับเอาชัวร์ๆมันจะตรงกลุ่มเป้าหมายมากๆเลยนะแต่ว่าถ้ารู้สึกว่า มันแคบจนเกินไป 500,000 300,000 คนเนี่ยคุณก็ขยายประมาณ1ล้าน ก็แล้วแต่มันแล้วแต่ธุรกิจนะ บางธุรกิจก็ต้องการที่แคบมากบางธุรกิจก็ต้องการกว้างมากอย่างเช่นสินค้าบางอย่างอย่างเช่นอาหารเสริมแบบนี้ ใครๆนะครับก็ดูแลสุขภาพเราก็ต้องการให้มันกว้างมากที่สุดถูกไหมครับแต่ว่า กว้างจากอะไรกว้างจาก จุดเริ่มต้นที่เราสร้างเป็นต้นแบบขึ้นมาเนี่ยนะครับเรามีตัวอย่างนะครับมีตัวอย่างมาแล้วขอแค่ไปขยายจะกว้างยังไงจะแคบยังไงมันก็ยังตรงอยู่ไม่ใช่มั่วถูกไหมครับมันยังสามารถ หาคนที่มีความสนใจข้อมูลประชากรและพฤติกรรมที่ใกล้เคียงมากๆมาให้เราได้ดังนั้นนะครับจุดมุ่งหมายของคลิปนี้คือพยายามสร้างต้นแบบจาก Facebook Pixel นั่นเองนะครับขอบพระคุณในการติดตามรับชมนะครับคลิปตัวไอมุมขวามีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างเช่น Google Analytics เกี่ยวกับคล้ายๆ Facebook Pixel นี่แหละไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับมันก็ฝังโค้ดไว้ในเว็บแล้วก็ ติดตามผลจากนั้นคุณก็ใช้รหัสโฆษณาไปทำ Google Ad โฆษณาของ Google คล้ายๆ Facebook Pixel นี่แหละแต่ไอ้ Pixel Facebook เนี่ยมันก็แล้วแต่คนถนัดนะไม่ว่าจะ Google หรือ Facebook มันก็คล้ายๆกัน Google Analytics หรือ Facebook Pixel ก็ ความหมายคล้ายๆกันนะครับคือการสร้างกลุ่มเป้าหมาย สำหรับคนที่เข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์นั่นเองครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับสวัสดีครับ